น้องแตงโมโตเป็นสาวสวยว้าวใส่เสื้อผ้าแม่สมัยวัยรุ่นได้แล้ว นอกจากจะสวยน่ารักน้องก็ยังมีความสามารถที่เก่งมากๆอีกด้วยค่ะสำหรับน้องแตงโม ลูกสาวของแจ๊ส ชวนชื่นแจงปุณณาสาโดยเราจะเห็นภาพสวยๆและพัฒนาการของน้องผ่านอินสตาแกรมแม่แจงอยู่เรื่อยๆ ซึ่งจากที่ทราบกันว่าน้องแตงโมนั้นเก่งทางด้านโชว์ลีลาเล่นสเกตน้ำแข็งมากๆถึงขั้นลงแข่งขันคว้ารางวัลมามากมาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องภาพปัจจุบันของน้องแตงโมกันค่ะ ที่มาพร้อมความน่ารักความสวย แถมล่าสุดใส่กางเกงยีนของคุณแม่ได้แล้วด้วย ที่คุณแม่ได้ซื้อไว้มานานมากๆ นับว่าเป็นเสื้อผ้าส่งต่อรุ่นสู่รุ่นจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าน้องแตงโมเริ่มโตแล้วจะสวยและน่ารักขนาดไหน ไปชมกัน